สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจ G Sport Channel วันนี้อยู่กับผมเจด G Sport เหมือนเดิมนะครับ เจอกันทุกวันแบบนี้ในช่วงเล่าก่อนแข่งนะครับ ย้ำว่าเราจะนำคู่ที่น่าสนใจมาพรีวิวกันนะครับ เพื่อให้คุณได้ดูฟุตบอลกันสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ รวมไปถึงกดไลค์เพจด้วยนะครับ Gsport Channel นะครับ กดไลค์แล้วกด See First ด้วยครับ เวลาลงคลิปจะได้เจอกันนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับ จริงๆมีหลายเกมที่น่าสนใจมากๆนะครับ ผมเลือกเอา สาม คู่จาก สอง ลีกมาฝากกันนะครับ ไปเริ่มที่ลาลิก้าสเปนกันก่อนครับ เกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์เลยครับ เวลา สามทุ่มสิบห้า บาร์เซโลนาอันดับ สาม จะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดทีมจ่าฝูงครับ บาร์ซ่าเนี่ยมี เจ็ดสิบสี่ แต้มเกมล่าสุดบุกชนะบาเลนเซีย สามต่อสอง นะครับ มาร์ตินเบรธเวทเจ็บลงไม่ได้ เช่นเดียวกับคูตินโญ่และอันซูฟาตินะครับ ที่เหลือตัวหลักๆเหมือนเดิมครับ ตรงกลางเฟงกี้เดยอง พวกเซคิโอบุสเกตนะครับ คู่หน้ายังเป็นลิโอเนลเมสซี่เล่นกับอองตวนกริสมันที่จะเจอทีมเก่านะครับ ฝั่งของแอตมาดริดจ่าฝูง เกมล่าสุดบุกชนะเอลเช่มาเบียดเบียดหนึ่งต่อศูนย์นะครับ ตัวหลักๆเนี่ยโกเก้มาโกสยอเลนเต้โตมาเลอมาผ่านความฟิตนะครับยานิกกาลาสโกคู่หน้าหลุยส์ซัวเรสก็เจอทีมเก่าครับจะจับคู่กับอังเกลกอเรอานะครับเกมแรกที่เจอกันแอตมาดริดเปิดบ้านชนะหนึ่งต่อศูนย์ครับคือถึงตรงนี้บาร์เซโลนาตามหลังแอตมาดริดสองแต้มถ้าเกมนี้ชนะจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีนะครับในแง่ของการลุ้นแชมป์ถือว่าเป็นเกมที่มีความหมายมากๆในขณะที่แอตมาดริดของเดียโก้ซิเมโอเน่ครับก็เป็นทีมที่เล่นได้เขี้ยวลากดินอยู่แล้วครับเขารู้ดีว่าเกมนี้จะต้องไม่แพ้กลับออกไปเป็นอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะลุ้นคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้ครับยิ่งฟอร์มของบาร์เซโลนาช่วงหลังผมว่าไม่ค่อยนิ่งด้วยนะครับดังนั้นถ้ามาทรงนี้วัดใจแอตเลติโกมาดริดดีกว่าครับผมมองว่ามีโอกาสนะครับที่จะบุกมาแบ่งแต้มบาร์เซโลนาได้ในคืนวันนี้ครับ ขยับไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับเวลาห้าทุ่มครึ่งก่อนครับเกมบิ๊กแมตช์เลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าที่แชมป์นะครับจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีอันดับสี่แมนซิตี้มี แปดสิบ แต้มนะครับเพิ่งจะลงเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเปิดบ้านเอาชนะเปแอสเชมา สองต่อศูนย์ ก็ผ่านเข้าสู่รอบชิง ยู ซี แอล ไปแล้วนะครับสภาพทีมเนี่ยต้องเดาใจเป๊ป กวาร์ดิโอลาในการจัดทัพคือจอห์นสโตนเนี่ยจะติดโทษแบนในเกมลีกนะครับคือวันนี้เอมิลิกลาป็อกจะลงมาจับคู่กับรูเบนดิอาสตรงกลางเนี่ยโรดี้นะครับที่เป็นตัวสำรองในเกมยุโรปน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงครับเช่นเดียวกับพวกราฮิมเซอร์ลิงกาเบรียลเชซุสฟานันตอเรสกุนอัลเกโรนะครับในแง่ของการ rotation ก็มีโอกาสได้ลงครับที่เหลือก็จะเป็นขุมกำลังหลักๆอย่างเดอบรอยฟิลโฟเดนริยัตมาเลสนะครับที่อาจจะได้สลับพักบ้าง ฝั่งของเชลซีเนี่ยมี หกสิบเอ็ด แต้มนะครับเกมล่าสุดก็ลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกครับเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดไป สองต่อศูนย์ ก็เข้าชิงชนะเลิศกับแมนซิตี้เนี่ยแหละครับตัวหลักๆเนี่ยคือโทมัสทูเคิลก็อาจจะต้อง rotation ได้ไม่มากเหมือนแมนซิตี้นะครับเพราะว่าตัวเนี่ยมีอยู่เท่านี้เหมือนกันนะครับมาริโอโควาซิชยังเจ็บดังนั้นตรงกลาง จะยังเป็นจอร์จินโญ่กับกองเต้นะครับแนวรุกคริสเตียนพูลิซิชที่ได้เป็นตัวสำรองในเกมยุโรปน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับร่วมกับไคฮาแวร์ตและเมสันเมาท์ที่กำลัง top form นะครับโดยมีผู้เล่นอย่างโอริเยชีรูฮากิมซีเยกเป็นตัวสอดแทรกฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว สอง นัดนะครับในเกมลีกแมนซิตี้บุกชนะ สามหนึ่ง แล้วก็ใน เอฟ เอ คัพเชลซีเอาชนะ หนึ่งต่อศูนย์ นะครับแน่นอนก่อนเกมแมนซิตี้ถูกยกให้เหนือกว่าคือแมนซิตี้ถ้าชนะเกมนี้จะการันตีการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีนะครับนี่คือคู่ชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ด้วยในขณะที่เชลซีก็ยังต้องเน้นทุกคะแนนนะครับเพื่อรักษา top four ผมยังชอบที่แมนซิตี้ครับผมมองว่าขุมกำลังหลักสำรองเนี่ยไม่ต่างกันครับดังนั้นซิตี้จะเปิดบ้านเบียดชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูคว้าแชมป์นะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองสิบห้าครับไปดูลิเวอร์พูลครับอันดับเจ็ดจะเปิดบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันลิเวอร์พูลมีห้าสิบสี่แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอนิวคาสเซิลมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนัดฟิลิปน่าจะเล่นกับโอซานคาบักฟาบินโยอาคันทาร่าไวราดุมตรงกลางข้างหน้าซาร่ามาเน่ฟิมิโน่เหมือนเดิมฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยปัญหาคือการไม่มีแดนนี่อิงนะครับรวมไปถึงโอริโอโรเมอูที่ยังเจ็บทำให้ทีมน่าจะยวบลงนะครับต้องหวังพวกเจมส์วอร์ดพลาวทิโอวอลคอตนาธานเรดมอนเชอดัมนะครับเกมแรกเซาท์แฮมป์ตันชนะมา หนึ่งศูนย์ ครับผมว่าเกมนี้ไม่ต้องคิดเยอะครับเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลต้องเน้นอยู่แล้วครับในขณะที่เซาท์แฮมป์ตันตัวขาดเยอะนะครับลิเวอร์พูลจะชนะขาดถึงสองประตูได้ครับสรุปแล้ววันนี้สามคู่ที่นำมาวิเคราะห์กันนะครับผมชอบไปทีมอย่างแอตมาดริดไม่แพ้แมนซิตี้จะชนะคว้าแชมป์และลิเวอร์พูลจะชนะขาดลอยนะครับแบบนี้ครับเรานำมาพรีวิวกันแบบนี้ในช่วงเล่าก่อนแข่งนะครับดังนั้นถ้าอยากเจอเราทุกวันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดไลค์เพจ Gsport Channel ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ